ภารกิจศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 วันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.อีสานเกม ครั้งที่ 7 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ นางสาวอุไรรัตน์ ไขลายหงส์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอโคกศรีสุพรรณ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาสุขภาวะ Well-being ที่ดีเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้และการปฏิบัติงานสำหรับบุคลากรของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2567 วันที่ 13 กุมภาพันธ์ นางสุดารัตน์ สิงหพล ข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการบูรณาการกลไกการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโคกศรีสุพรรณ ในวันเดียวกัน นายอานนท์ พลชัย ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมประชุมติดตามการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐมนตรีศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ผ่านระบบซูม ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ ต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามผลการดำเนินงาน จัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ปีงบประมาณ 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ จัดโครงการพัฒนาบุคลากร โครงการพัฒนาบุคลากรด้านจิตอาสา เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายจิตอาสาสู่ชุมชน ในพื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ จัดโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สกร.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ณ หอประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกศรีสุพรรณ